สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผมเมื่อวานนี้นะฮะถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีข่าวสารหน้าตารางอย่างไรนะครับแต่ว่าราคาก็ยังคงวิ่งเยอะนะฮะแล้วก็ค่อนข้างผันผวนเลยนะครับหลักๆแล้ว นะครับเมื่อวานนี้ถ้าเกิดว่าเราสรุปปัจจัยของตลาดนะเราจะเห็นว่าสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยนะครับปรับตัวแข็งค่าขึ้นนะครับส่วนราคาทองคำก็ปรับตัวร่วงลงนะครับรวมถึงอ่าสกุลเงินอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นยูโรหรือว่าปอนด์นะฮะก็มีการปรับตัวร่วงลงนะครับหลักๆแล้วเมื่อวานนี้เชื่อว่านักลงทุนยังคงกังวลอยู่นะครับในเรื่องของการตรึงอัตราดอกเบี้ยระดับสูงของเฟดเนี่ยหลังจากที่ตัวเลขเงินเฟ้อเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมันออกมาเยอะขึ้นจากครั้งก่อนแล้วก็คาดการณ์นะครับโดยเฉพาะตัวเลข ซี พี ไอ นะแต่อย่างไรก็ตามนะครับในวันนี้ในไหนเมื่อมันผ่านไปแล้วนะครับเราอาจจะต้องอ่าโฟกัสตลาดนะครับว่าในวันนี้จะมีอะไรบ้างที่จะประกาศนะครับหลักๆอยากให้ทุกคนได้ติดตามนะคือช่วงบ่ายสองนะครับบ่ายสองบ้านเราก็จะมีตัวเลข ซี พี ไอ ของทางอ่าสหราชอาณาจักรนะคาดการณ์ว่าตัวเลขเงินเฟ้อจะลดลงนะถ้าลดลงแบบนี้นะครับเงินปอนด์มีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงในระยะสั้นๆนะครับส่วนห้าโมงเย็นนะครับจะเป็น ซี พี ไอ ของทางสหภาพยุโรปนะครับคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อจะเพิ่มขึ้นอยู่ที่อ่า สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งจะมากกว่าครั้งก่อนด้วยถ้าออกมาในลักษณะนี้เนี่ยมีโอกาสที่อ่าสกุลเงินยูโรจะปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้ในระยะสั้นๆนะครับส่วนช่วงสองทุ่มครึ่งนะครับจะเป็นทางฝั่งสหรัฐบ้างแล้วนะครับจะมีการประกาศตัวอ่า retail sale นะครับแล้วก็ core retail sale ด้วยคาดการณ์เอาไว้ว่าตัวเลขจะออกมาในทิศทางเชิงบวกนะถ้าเกิดว่าออกมาในทิศทางเชิงบวกจริงๆเนี่ย ก็จะยิ่งผลักดันให้กับสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยสามารถปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้นั่นเองนะครับแล้วก็ ต้องบอกว่า ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยมันแข็งค่ามาตั้งแต่ในช่วงของวันที่ ซี พี ไอ เขาประกาศออกมาว่าเยอะขึ้นแล้วนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะอาจจะต้องติดตามการประชุมของอ่าเฟดหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยที่จะมีการ ตัดสินใจเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยในช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับว่าจะออกมาในทิศทางไหนหรือแม้กระทั่งว่าคำกล่าวของคุณเจอโรม โพเวลหรือคณะกรรมการเฟดอื่นๆเนี่ยนะครับเชื่อว่าน่าจะมีผลกับตลาดแน่นอนนะครับส่วนข่าวอื่นๆนะครับอันนี้เป็นทางญี่ปุ่นกันบ้าง นะครับสำหรับทางญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้มีรายงานเข้ามานะครับว่าตัวบริษัทกว่า แปดพัน แห่งในญี่ปุ่นนะครับประกาศล้มละลายนะครับซึ่งเป็นสถิติสูงสุดในรอบหลายปีเลยนะครับหลักๆแล้วเนี่ยมันมาจากการที่ราคาของวัตถุดิบนะครับหรือว่าราคาของต้นทุนเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นนะจากของที่มันแพงขึ้นนั่นเองเรียกง่ายว่าคือเงินเฟ้อนั่นเองนะตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นอีกแรงกดดันหนึ่งนะครับว่า เอฟ บี โอ เจ หรือว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะสามารถปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินได้สักทีหรือยังนะครับหลังจากที่เขามองว่าไอ้นโยบายการเงินติดลบเนี่ยอัตราดอกเบี้ยลบ ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ยมันสามารถเอาเงินเฟ้ออยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยตัวเลขมัน ตัวเลขที่ส่งผลว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันมีผลเนี่ยนะครับมันออกมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็คืออย่างในข่าวนี้เลยฮะก็คือว่าที่ผมบอกไปนะครับบริษัทล้มละลายหลายแห่งเลยนะครับก็ให้ติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอาจจะลองเทรดสองตัวเทียบกันนะครับอย่างเช่นตัว ยู เอส ดอลลาร์นะครับที่อัตราดอกเบี้ยเนี่ย อยู่ในระดับสูงนะครับ แล้วก็มีท่าทีว่าเฟดจะตรึงอัตราดอกเบี้ยไว้ ยู เอส ดอลลาร์มันเลยแข็งนะฮะกับอีกตัวนึงคือ Japan Yen นะครับ ซึ่ง บี โอ เจ เองยังคงดึงดันที่จะใช้นโยบายการเงินแบบเดิม แล้วก็ใช้มาตลอดหลายปีด้วยนะครับ ตรงนี้ทำให้ Japan Yen เนี่ยมันปรับตัวอ่อนค่าลงนะครับอ่าเพราะฉะนั้นนะครับพอเป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพอเป็นแบบนี้ นะมันก็เลย ส่งผลให้สกุลเงิน USD เจ พี วาย เนี่ยนะครับปรับตัวแข็งค่าขึ้นนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวช่วงท้ายนะครับ เราจะมาดูกราฟกันอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ ตลาดหุ้นดาวโจนส์ NASDAQ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ เมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้ ต้องบอกว่ามีการปรับตัวร่วงลงนะครับ เพราะว่า หลังจากที่มีการประกอบอ่าประกาศผลประกอบการนะครับของธนาคารหลาย ๆ แห่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Morgan Stanley นะครับ ซึ่งผลประกอบการออกมาแย่กว่าคาดนะครับ แล้วก็ตัวบริษัท Apple เองเนี่ยนะครับหุ้นร่วงลงนะครับ หลังจากที่มีการลดราคา iPhone สิบห้า นะครับ รวมถึงหุ้น Boeing ด้วยนะครับ ก็ร่วงลงหลังจากที่มีการประกาศว่าเครื่องบิน Boeing นะครับรุ่นหนึ่งนะครับไม่สามารถที่จะขึ้นบินได้โดยที่ยังไม่มีกำหนด ตรงนี้ก็เลยทำให้บริษัทใหญ่ๆเหล่านี้เนี่ยนะครับมันฉุดให้กับตลาด Wall Street เนี่ยปรับตัวร่วงลงประกอบกับอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่ว่าเฟดเองอย่างที่ผมบอกไปว่าจะใช้อัตราดอกเบี้ยที่มันคงอยู่ในระดับสูงนะครับก็เลยเป็นตัวที่กดดันตลาดหุ้นให้ยังไม่สามารถทำ new high ได้นั่นเองนะครับต่อมานะครับเรามาดูทางเทคนิคกันบ้าง นะครับสำหรับสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์อย่างที่ผมบอกไปเมื่อวานนี้นะครับมีโอกาสที่จะวิ่งเป็น invert head and shoulder ปรับตัวขึ้นนะครับซึ่งเป้าหมายในวันนี้ให้ไว้สอง สองเป้านะฮะคือแนวต้านที่ หนึ่งร้อยสามจุดหกสี่เจ็ด แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่จุดแปดศูนย์สาม นั่นเองนะครับถ้าเกิดว่า หนึ่งร้อยสามจุดหกสี่เจ็ด เนี่ยจะเป็นการขึ้นไปทดสอบ supply สำคัญเดี๋ยวเราต้องดูว่าราคามันจะย่อลงหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าสามารถยืนเหนือได้นะครับก็จะไปสู่เป้าหมายของ invert head and shoulder นะครับซึ่งจะมี supply ด้านบนอยู่เช่นกันนะครับอยู่ที่บริเวณ หนึ่งร้อยสี่จุดแปดศูนย์สาม นะส่วนราคาทองคำนะครับยังคงทำ new low ต่อเนื่องนะครับถ้าเกิดว่าเราซูมเข้าไปใน time frame เล็กๆนะครับถ้าเกิดว่าราคาในช่วงเช้าวันนี้นะครับหรือช่วงบ่ายวันนี้เนี่ยสามารถหลุดกรอบนี้ไปได้นะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของเขาเนี่ยใช้คล้ายกับตัว bearish flag นะครับซึ่งเป็นหนึ่งใน pattern การไปต่อนะครับการไปต่อแล้วก็เป้าหมายของราคาเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะ ลงมาทดสอบนะครับที่ระดับราคาประมาณ สองพันสิบเจ็ดจุดแปด ได้นะครับอันนี้เป็นแนวรับสำคัญถ้าเกิดว่าหลุดร่วงลงมาแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าราคาไม่สามารถหลุดร่วงตรงกรอบนี้ได้นะครับแนวต้านในวันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองพันสามสิบเจ็ด และ สองพันสี่สิบเจ็ด ตามลำดับนะครับวันนี้ผมขออนุญาตให้ไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับราคาทองคำนะแต่ในกรณีที่เขาทำนิวโลจริงๆนะครับหลุดลงไปนะครับหลุดเกิน สอง พันสิบเจ็ด นะครับ หลุดเกินต่ำกว่า สองพันสิบสาม เนี่ยนะครับ แนวรับถัดไปจะอยู่ที่ประมาณ สองพันแปด หรือว่า สองพันแปด นั่นเองนะครับ ส่วนราคาน้ำมันนะครับ ก็อาจจะอึดอัดนิดนึงนะครับ ใครที่เทรดน้ำมันอยู่ เพราะว่าตอนนี้ราคาน้ำมันในกรอบ เอช โฟร์ หรือว่า สี่ ชั่วโมงเนี่ย วิ่งเป็นในลักษณะสามเหลี่ยมนะครับ ถ้าเอาแบบปลอดภัยนะครับ หลุดฝั่งไหนก็เทรดฝั่งนั้นนะครับ หลุดฝั่งไหนก็เทรดฝั่งนั้น เราอาจจะปรับขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าหลุดลงนะครับ หกสิบเก้าจุดศูนย์แปด จะเป็นแนวรับสำคัญสำหรับ ดับเบิลยู ที ไอ แต่ถ้าหลุดขึ้นเนี่ย เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้า จะเป็นแนวต้านสำคัญนะครับสำหรับ ดับเบิลยู ที ไอ นั่นเองนะ ปิดท้ายนะครับ ปิดท้ายกันด้วยตลาดหุ้น Wall Street นะครับ ตรงนี้หลุดแนวค่อนข้างสำคัญเลยนะครับ หลังจากที่หลุด trend line ในกราฟ day มาแล้วนะครับ เอช โฟร์ ก็หลุดแล้วนะครับ แต่มีการเด้งตัวกลับขึ้นไป test นะครับ ถ้าเกิดว่าหลุดราคา สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ลงไปได้ สามหมื่นหกพันสองร้อยหกสิบสี่ จะเป็นแนวรับถัดไปของตัวดัชนีดาวโจนส์นะครับ แล้วก็ตัวที่ผมบอกไว้นะครับ ยู เอส ดี เจ พี วาย ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ แต่ไม่ใช่ว่า buy เลยนะครับ แนะนำว่าให้รอราคาย่อก่อนนะครับแนวรับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดสามห้า นะครับ ส่วนแนวต้านจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดเจ็ดหนึ่งห้า นะครับ แล้วก็แนวรับอีกอันนึงจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสาม นั่นเองนะครับ วันนี้ก็คิดว่าราคาน่าจะวิ่งเยอะเหมือนเดิมนะครับ ขนาดเมื่อวานไม่มีข่าวยังวิ่งเยอะขนาดนี้เลย แต่วันนี้มีข่าวนะครับ ก็น่าจะทำให้ราคาค่อนข้างผันผวนยังไงก็อย่าลืม Money Management นะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไร ขอบคุณครับ